สวัสดีครับสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยมันจะมีคำถามคลาสสิกข้อหนึ่งที่เราต้องเจอกันอยู่เสมอเลย นั่นก็คือ เราจะเลือกอะไรดี ระหว่างความมั่นคงจากเงินปันผลที่เข้ามาเรื่อยๆ กับโอกาสในการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่มันช่างเย้ายวนใจซะเหลือเกิน วันนี้ครับเรามีตัวแทนของ 2 แนวคิดนี้ มาเจอกันแบบตัวต่อตัวเลย นั่นก็คือ ETF 2 ตัวท็อปจากค่าย Charles Schwab SCHD และ SCHG ตัวหนึ่งคือเจ้าแห่งหุ้นปันผลคุณภาพ อีกตัวคือราชาแห่งหุ้นเติบโต เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าตัวไหนเหมาะกับใคร และเหมาะกับช่วงเวลาแบบไหน เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย วันนี้เราจะคุยกันตามนี้เลยนะครับ 1. เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจปรัชญาการลงทุนของทั้งสองกองทุน ที่ต้องบอกว่ามันต่างกันคนละขั้วเลย 2. เราจะมาดูผลงานเทียบกับความเสี่ยงกันแบบชัดๆ 3. มาดูกันว่าในแต่ละช่วงของเศรษฐกิจกองทุนไหนจะโดดเด่น 4. เราจะเอามันมาสร้างเป็นกลยุทธ์พอร์ตโฟลิโอที่เหมาะกับเป้าหมายของเรา และสุดท้ายครับเราจะมาสรุปกันว่า สรุปแล้วเนี่ยเราจะใช้มันในบทบาทไหนในพอร์ตของเราดี เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยครับ ปรัชญาที่แตกต่าง เราจะมาแกะ DNA การลงทุนของ SCHD และ SCHG กันแบบลึกๆเลย เพราะความต่างของ 2 กองทุนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ชื่อนะครับ แต่มันคือแก่นของวิธีการคิดและวิธีการเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ตเลยทีเดียว
โอเคครับ ก่อนจะไปเจาะลึก มาดูข้อมูลพื้นฐานเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดกันก่อนเลย ถ้าดูที่ค่าธรรมเนียมหรือ expense ratio นะครับ จะเห็นว่า SCHG ถูกกว่านิดหน่อยที่ 0.04%เทียบกับ SCHD ที่ 0.06%ซึ่งแม้จะดูต่างกันไม่มาก แต่สำหรับการลงทุนระยะยาวแล้ว เรื่องนี้ก็มีผลนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจคือ ขนาดสินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ AUM เนี่ย SCHD กลับใหญ่กว่า อยู่ที่ 71,150 ล้านดอลลาร์ ส่วน SCHG อยู่ที่ 52,610 ล้านดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนในวงกว้างได้ดีเลยครับ แล้วก็อีกเรื่องคือจำนวนหุ้นที่ถือ SCHD จะค่อนข้างเข้มข้นหน่อย มีประมาณ 100 ตัว ในขณะที่ SCHG จะกระจายมากกว่า มีเกือบ 200 ตัวครับ
เอาล่ะ เรามาเจาะที่ SCHD กันก่อนเลยดีกว่า SCHD หรือ Schwab US Dividend Equity ETF เนี่ย ปรัชญาของเขาชัดเจนมากครับ นั่นคือการลงทุนในหุ้นปันผลคุณภาพสูงในอเมริกาที่มีประวัติการจ่ายเงินที่ยั่งยืน หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าบริษัทไหนจ่ายปันผลสูงสุดนะครับ แต่อยู่ที่คำว่าคุณภาพนี่แหละครับ ซึ่งหมายความว่าทุกบริษัทที่ถูกเลือกเข้ามา จะต้องผ่านการพิสูจน์แล้วว่ามีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งจริง ๆ
และคำว่าคุณภาพนี้มันมาจากไหนล่ะ มันมาจากกระบวนการคัดกรองที่เข้มข้นมากครับ เขามีเกณฑ์ 2 ขั้นตอนหลักๆ เลยนะ เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรียกว่ากับดักปันผลสูง หรือ High Yield Traps ก็คือหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆ แต่ธุรกิจอาจจะไม่ดีก็ได้ ขั้นแรกเลยคือความสม่ำเสมอ บริษัทนั้นต้องจ่ายปันผลต่อเนื่องมาแล้วอย่างน้อย 10 ปี เพื่อกรองพวกที่อาจจะหยุดจ่ายออกไปก่อน จากนั้นขั้นที่ 2 คือมาดูความแข็งแกร่งของพื้นฐานกันจริงครับ โดยจะใช้ค่าอย่าง ROE Price to Cash Flow แล้วก็อัตราการเติบโตของเงินปันผลมาคัดอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะจ่ายปันผลต่อไปได้จริง ๆ
แล้วพอเรามาดูผลลัพธ์จากกระบวนการคัดกรองนี้ โอ้โห ตัวเลขมันน่าสนใจมากครับ ข้อมูลนะสิ้นเดือนตุลาคม 2023 นะ จะเห็นว่าพอร์ตของ SCHD เนี่ยมี PE แค่ 16.68 ซึ่งถือว่าไม่แพงเลย แต่ในขณะเดียวกันกลับมี ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสูงถึง 28.64%นี่เป็นบ่งบอกถึงความสามารถในการทำกำไรที่ยอดเยี่ยมมาก แถม PCS ก็ต่ำแค่ 9.05 ซึ่งก็ยืนยันว่าบริษัทพวกนี้เก่งเรื่องการสร้างกระแสเงินสดมากๆ ตัวเลขชุดนี้มันสรุปได้ชัดเลยครับว่า SCHD เนี่ยไม่ใช่แค่กองทุนปันผลสูง แต่เป็นกองทุนที่เน้นคุณภาพและมูลค่าหรือ quality value อย่างแท้จริง
แล้วปรัชญา Quality Value นี้มันก็สะท้อนออกมาในการจัดพอร์ตของเขาด้วยนะครับ จะเห็นเลยว่า SCHD ให้น้ำหนักเยอะกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นเชิงป้องกัน หรือ defensive sectors อย่างเช่นพลังงาน สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น แล้วก็กลุ่มสุขภาพ ซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยต่อให้เศรษฐกิจจะไม่ดี คนก็ยังต้องใช้จ่ายอยู่ มันเลยทำให้กลุ่มนี้ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ดีกว่า นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ SCHD มีความมั่นคงสูง
เอาละครับ ทีนี้เราพลิกมาดูอีกฝั่งกันบ้าง SCHG หรือ Schwab US Large Cap Growth ETF ปรัชญาของกองนี้ตรงไปตรงมามากครับ เป้าหมายหลักคือการทำกำไรจากการเติบโตของราคาหุ้น หรือ Capital Appreciation โดยจะไปเลือกลงทุนในบริษัทใหญ่ ๆ ของอเมริกา ที่มีแนวโน้มการเติบโตของรายได้และกำไรสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดแบบชัดเจน พูดง่ายๆก็คือ ไปลงทุนในบริษัทที่โตเร็วที่สุด ซึ่งนักลงทุนก็ยอมที่จะจ่ายแพงขึ้นหน่อย เพื่อแลกกับโอกาสในการเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตนั่นเองครับ
มาถึง part ที่ 2 กันครับ ผลการดำเนินงานเทียบกับความเสี่ยง ซึ่งผมว่านี่เป็น part ที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้วล่ะ เราจะมาดูเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขกันครับ เพราะว่าผลตอบแทนสูงๆอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ เราต้องดูด้วยว่าเราต้องแลกมันมากับอะไร ถ้าดูจากตารางผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ ชัดเจนเลยว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นยุคทองของหุ้นเติบโต โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย SCHG ทำผลงานได้ดีกว่า SCHD ในทุกช่วงเวลาเลยครับ ที่พีคที่สุดคือผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้น 10 ปีของ SCHD อยู่ที่ 17.87%ต่อปี เทียบกับ SCHD ที่ 11.35%ต่อปี ต่างกันเยอะมากนะครับ ความแตกต่างนี้ก็มาจากตลาดกระทิงที่ยาวนานที่หุ้นกลุ่ม growth มันวิ่งแรงกว่าหุ้นกลุ่ม value มาตลอดนั่นเอง
แต่อย่างไรก็ตามครับ มันมีคำพูดที่ว่าผลตอบแทนที่สูงขึ้น มักจะมาพร้อมกับค่าตั๋วที่แพงขึ้นเสมอ และคำพูดนี้แหละครับ ที่จะพาเราไปดูเรื่องราวอีกด้านหนึ่งของสมการ นั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยง
แล้วไอ้ค่าตั๋วที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ สไลด์นี้คือค่า maximum drawdown หรือการขาดทุนสูงสุดจากจุดสูงสุดในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เห็นความแตกต่างไหมครับ มันมหาศาลเลย พอร์ตของ SCHD เคยติดลบหนักสุดแค่ 16.82%แต่พอร์ตของ SCHG เนี่ยเคยติดลบไปถึง 34.59%คือมันมากกว่าเท่าตัวเลยนะครับ นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนว่าในเวลาที่ตลาดเป็นหมีเนี่ยนักลงทุนใน SCHD จะเจ็บหนักกว่านักลงทุนใน SCHD มากแค่ไหน
ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ มาดูค่าเบต้ากันอีกตัว ค่าเบต้าเนี่ยมันใช้วัดความผันผวนเทียบกับตลาด ถ้าค่าน้อยกว่า 1 ก็คือผันผวนน้อยกว่าตลาด จะเห็นว่า SCHD มีค่าเบต้าแค่ 0.78 ซึ่งมันก็ยืนยันเลยว่ามันเป็นหุ้นเชิงรับจริง ๆ แต่ในทางกลับกัน SHG มีค่าเบต้าสูงถึง 1.15 แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันไม่ได้แค่ผันผวนกว่าตลาดนะ แต่เวลาตลาดขึ้นหรือลงเนี่ยมันจะเหวี่ยงรุนแรงกว่าตลาดไปอีกครับ
ดังนั้นเราสรุปการแลกเปลี่ยนที่สำคัญของ 2 กองทุนนี้ได้ชัดเจนเลยครับ SCHD เนี่ยยอมแลกผลตอบแทนที่อาจจะสูงกว่าในบางช่วงเวลา เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงตลาดขาลงได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ในขณะที่ SCHG เนี่ยยอมรับความเสี่ยงที่จะขาดทุนหนักๆ เพื่อแลกกับโอกาสในการสร้างผลตอบแทนสูงสุดในระยะยาว นี่แหละครับคือหัวใจของความแตกต่างที่นักลงทุนทุกคนต้องเข้าใจเลย
เอาละครับ เรามาต่อกันที่ภาคที่ 3 บทบาทในวัฏจักรตลาด ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า แต่ละกองทุนเนี่ยจะทำผลงานเป็นยังไง เมื่อสภาพอากาศทางเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป เพราะผลตอบแทนของการลงทุนมันไม่ได้คงที่ตลอดเวลานะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจในตอนนั้นๆด้วย เรื่องที่น่าสนใจมากก็คือ 2 กองทุนนี้เหมือนถูกสร้างมาให้เก่งกันคนละเวลาเลยครับ SCHG ที่เป็นตัวแทนของหุ้นเติบโตเนี่ยจะทำผลงานได้ดีที่สุดในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำ สภาพคล่องในระบบสูง แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ก็คือเหมือนช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเลย ในทางกลับกัน SCHD ที่เป็นตัวแทนของหุ้นคุณค่าและคุณภาพ จะมาเฉิดฉายในสภาวะที่ตรงกันข้ามเลยครับ คือช่วงที่เงินเฟ้อสูง ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นหรือเศรษฐกิจถดถอย เพราะบริษัทในพอร์ตของ SCHD เนี่ยมักจะมีความสามารถในการขึ้นราคาสินค้า และยังคงสร้างกระแสเงินสดได้สม่ำเสมอดีกว่า
และนี่อาจจะเป็นมุมมองที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการวิเคราะห์ในวันนี้เลยนะครับ เพราะการที่ SCHD และ SCHG เก่งกันคนละช่วงเวลาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่มันคือการค้นพบว่าทั้งสองกองทุนเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันได้ลงตัวพอดี การผสมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันในพอร์ตของเราเนี่ย มันสามารถช่วยลดความผันผวนโดยรวม และอาจจะช่วยให้ผลตอบแทนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงในระยะยาว ดีขึ้นได้ด้วยซ้ำครับ
มาถึงภาคที่ 4 กันแล้วครับ กลยุทธ์พอร์ตโฟลิโอตามเป้าหมาย โอเค รู้ทฤษฎีกันไปหมดแล้ว ทีนี้เราจะไปใช้จริงยังไงดี ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะจัดสัดส่วนของ 2 กองทุนนี้ยังไง ให้มันเหมาะกับเป้าหมายและช่วงวัยของเรา
เริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย นักลงทุนในช่วงเริ่มต้นสะสมความมั่งคั่ง อายุประมาณ 20-40 ปีสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยมีเวลาลงทุนอีกยาวนานมากทำให้รับความผันผวนได้สูง เป้าหมายหลักคือการสร้างการเติบโตให้ได้มากที่สุด ดังนั้นการให้น้ำหนักกับ SCHG ไปเลย 80%แล้วมี SCHD เป็นส่วนเสริมอีก 20%เพื่อช่วยกระจายความเสี่ยง น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดครับ ต่อมาคือกลุ่มนักลงทุนวัยกลางคน หรือคนที่ต้องการสะสมความมั่งคั่งแบบสมดุล อายุประมาณ 40-55 ปี ในช่วงวัยนี้เนี่ยการจัดพอร์ตแบบครึ่งครึ่งๆหรือ 50-50 เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากครับ เพราะพอร์ตของเรายังคงได้ประโยชน์จากการเติบโตของ SCHG อยู่นะ แต่ในขณะเดียวกันก็มี SCHD เข้ามาเป็นกันชนที่สำคัญ เพื่อช่วยลดความผันผวนโดยรวม และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ การผสมผสานแบบนี้มันเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรตลาดในอนาคตด้วยครับ และสำหรับกลุ่มสุดท้ายครับ นักลงทุนที่เน้นกระแสเงินสด หรือผู้ที่ใกล้เกษียณแล้ว อายุ 55 ปีขึ้นไป ในช่วงนี้เป้าหมายมันเปลี่ยนไปแล้วครับ จากการสร้างความมั่งคั่ง มาเป็นการรักษาเงินต้น และสร้างรายได้ที่ยั่งยืนแทน ดังนั้น SCHD ที่มีความผันผวนต่ำและจ่ายปันผลสม่ำเสมอเนี่ยควรจะเป็นหัวใจหลักของพอร์ตเลย การจัดสรร 70%ให้กับ SCHD และมี SCHG อีก 30%เพื่อช่วยให้พอร์ตยังโตชนะเงินเฟ้อได้ ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ลงตัวที่สุดครับ
สไลด์นี้เป็นตารางสรุปกลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันไปนะครับ ลองมาทบทวนกันอีกทีนะ อย่างที่เห็นเลยครับสำหรับวัยเริ่มต้นสะสม เราเน้นโตสุดๆ ก็ใส่ SCHD ไปเลย 80 SCHD 20 พอเข้าสู่วัยกลางคนที่ต้องการความสมดุล เราก็ปรับมาที่ 50-50 เพื่อให้พอร์ตยังโตได้ดี แต่ก็มีเกราะป้องกันที่แข็งแรงขึ้น และสุดท้ายครับสำหรับวัยที่เน้นกระแสเงินสด เราก็พลิกกลับมาเน้นความมั่นคง ให้ SCHD เป็นแกนหลักที่ 70%และมี SCHG อีก 30%ครับ
และแล้วเราก็มาถึงภาคสุดท้ายกันแล้วนะครับ บทสรุป สรุปแล้วมันคือสมอหรือเครื่องยนต์ ในส่วนนี้เราจะรวบรวมประเด็นสำคัญทั้งหมด และให้คำแนะนำที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงกันครับ
นี่คือบทสรุปที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการวิเคราะห์ในวันนี้เลยครับ ถ้าจะให้จำง่ายๆนะครับ ให้มองภาพแบบนี้ SSCHD คือสมอเรือของพอร์ตโฟลิโอครับ มันทำหน้าที่สร้างความมั่นคง สร้างกระแสเงินสด แล้วก็คอยป้องกันความเสี่ยงในวันที่คลื่นลมแรง ในขณะที่ SCHG คือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังทำหน้าที่ขับเคลื่อนให้พอร์ตของเราพุ่งไปข้างหน้า และสร้างผลตอบแทนสูงสุดในวันที่อากาศดี
สุดท้ายนะครับผมมีคำแนะนำ3ข้อที่อยากจะฝากไว้เพื่อความสำเร็จในระยะยาว ข้อแรกเตรียมพร้อมสำหรับการหมุนเวียนของปัจจัยตลาดเสมอ การมีพอร์ตที่สมดุลจะทำให้เราพร้อมสำหรับทุกสภาวะ ข้อ 2 ปรับสมดุลพอร์ตอย่างมีวินัยหรือ rebalance เป็นประจำ เพื่อให้เราได้ทำตามหลักการขายของแพงไปซื้อของถูกโดยอัตโนมัติ และสุดท้าย อย่ามองข้ามความสำคัญของเงินปันผลนะครับ เพราะมันไม่ได้แค่ให้ความสบายใจตอนตลาดลงนะ แต่มันยังเป็นโอกาสให้เราเอาเงินไปลงทุนเพิ่มในราคาที่ถูกลงได้อีกด้วย
และผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่อยากให้ทุกคนลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่าพอร์ตโฟลิโอของคุณในวันนี้พร้อมสำหรับทุกฤดูกาลของตลาดแล้วหรือยัง